ยี่สิบเอ็ด เทคนิคการออมเงิน ที่สามารถนำไปปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เรามาดูเทคนิคการออมเงินในชีวิตประจำวัน หนึ่ง หักเงินออมก่อนใช้ เมื่อเงินเดือนออกให้ออมทันที เช่น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยใช้ส่วนที่เหลือ สอง ตั้งเป้าหมายการออม เช่นออมเพื่อเที่ยวซื้อบ้าน หรือเกษียณจะช่วยให้มีแรงจูงใจ ในการออมเงินมากขึ้น สาม ใช้บัญชีแยกสำหรับเงินออม อย่าเก็บรวมกับเงินใช้จ่ายประจำ ต้องแบ่งบัญชีให้ชัดเจน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสับสนได้ สี่ ใช้วิธีออมเงินแบบ หก โถ หรือ หก จาส แบ่งเงินออกเป็น หก ส่วน เช่นออม ใช้จ่าย เรียนรู้ ลงทุน ช่วยเหลือ ความบันเทิง ห้า ออมด้วยเหรียญหรือเงินทอน ทุกครั้งที่ได้เหรียญหรือเงินทอน ให้แยกเก็บไว้ในกระปุกออมสิน จะช่วยให้เราเก็บออมได้มากขึ้น หก จดบันทึกรายจ่ายทุกวัน เพื่อรู้ว่ารายจ่ายไหนไม่จำเป็นและลดได้ คุณรู้หรือไม่ว่าการจดบันทึกรายรับรายจ่าย ด้วยมือของตัวเองนั้นช่วยให้เรา ควบคุมค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างดีทุกบาททุกสตางค์ด้วย เจ็ด ซื้อของเมื่อจำเป็นไม่ใช่เมื่ออยากได้ รอสามวันก่อนซื้อของที่อยากได้ เพื่อเช็คว่ายังต้องการอยู่ไหม แปด ซื้อของตามลิสต์ เพื่อหลีกเลี่ยงการซื้อเกินความจำเป็น ควรเขียนรายการว่าต้องการซื้ออะไร และเวลาออกไปซื้อของ ให้ซื้อตามที่ได้จดบันทึกในรายการไว้เท่านั้น เก้า เปรียบเทียบราคาก่อนซื้อ ใช้แอปเปรียบเทียบเทียบหรือรอโปรโมชั่น เพราะจะช่วยให้เราประหยัดเงินได้มากขึ้น และเหลือเงินเก็บไว้ได้มากขึ้น สิบ พกเงินสดแทนบัตรเครดิต จะช่วยควบคุมการใช้จ่ายได้ดีขึ้น เพราะหากเรากำหนดใช้ สิบเอ็ด หารายได้เสริม เช่นขายของออนไลน์ รับจ้างฟรีแลนซ์ ถ่ายรูปขาย หรือหารายได้ทางออนไลน์ ออกมาทำคลิปวิดีโอให้ความรู้คน ออกมาเขียนบทความผ่านทาง Facebook คุณก็จะได้ค่าโฆษณาจากยอดไลค์ยอดแชร์ สิบสอง ขายของที่ไม่ใช้แล้ว เช่นเสื้อผ้าหนังสือ หรือของใช้ในบ้าน เพราะหากเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้และไม่เกิดประโยชน์ สิบสาม ลงทุนในกองทุนรวมหรือหุ้น เช่นกองทุนเพื่อการเกษียณ หรือกองทุนเพื่อการเก็บออมต่างๆ สิบสี่ ลดค่าไฟฟ้าน้ำและอินเทอร์เน็ต เช่นถอดปลั๊กเมื่อไม่ใช้ ปรับแผนโปรเน็ตให้เหมาะสม และยกเลิกรายการโปรเสริมต่างๆที่ไม่ได้ใช้ สิบห้า ทำอาหารกินเอง เพราะถูกกว่าซื้อข้างนอก และควบคุมคุณภาพของอาหารได้ด้วย สิบหก ยกเลิกค่าสมาชิกที่ไม่ใช้งาน เช่นฟิตเนสหรือรายการเสริมต่างๆ ที่ไม่ได้ดูหรือใช้งานแล้ว เพราะสิ่งเหล่านี้ทำให้เราเสียเงินไปโดยไม่จำเป็น สิบเจ็ด ตั้งเป้าหมายในการออมเงิน เช่นออมวันละ ยี่สิบ บาท หรือออมแบบหากเห็นเงินแบงค์ห้าสิบ ก็จะไม่ใช้จะเก็บสะสมไว้ทันที สิบแปด หาคู่หูออมเงิน มีคนร่วมเป้าหมายช่วยสร้างกำลังใจในการออมได้ เช่นการเปิดบัญชีร่วมกัน หรือการหยอดกระปุกออมเงินร่วมกัน สิบเก้า สร้างนิสัยเล็กๆ เช่นทุกครั้งที่ได้เงินพิเศษ ให้แบ่งเก็บออม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่ได้รับมา ยี่สิบ อ่านหนังสือการเงิน เพิ่มความเข้าใจและแรงบันดาลใจ หมั่นศึกษาหาความรู้เรื่องการเงินให้ตัวเองเสมอ เพราะเรื่องการเงินไม่ใช่เรื่องล้อเล่น แต่เป็นเรื่องที่ควรจริงจังเพื่ออนาคต ยี่สิบเอ็ด ให้รางวัลตัวเองเมื่อถึงเป้าหมาย แต่ต้องเป็นรางวัลที่พอดี เช่นของเล็กน้อยหรือทริปสั้นๆ เพื่อเป็นแรงผลักดันให้เรา อยากทำเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น